ทำเพจหมู่บ้านจัดสรรสำหรับผู้ประกอบการขายสินค้าผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆการที่ได้เปิดธุรกิจอยู่ในทำเลที่ดีมีผู้คนสัญจรไปมาจำนวนมากโอกาสที่ธุรกิจและบริการของคุณจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายจึงมีความเป็นไปได้อย่างมากบวกกับการจัดประชาสัมพันธ์โปรโมตแนะนำธุรกิจสินค้าบริการอย่างต่อเนื่องก็จะช่วยให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จได้ไม่ยากการทำธุรกิจบนโลกออนไลน์ก็เช่นเดียวกัน การสร้างพื้นที่ร้านค้าบนออนไลน์ที่มีระบบที่ช่วยให้ร้านค้าออนไลน์ของคุณเป็นที่รู้จักและนำธุรกิจของคุณให้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ได้มากที่สุดมีเครื่องมือที่ช่วยจัดการร้านค้าสินค้าวัดผลการทำงานของคุณช่วยให้คุณวางแผนธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นคงไม่อาจปฏิเสธได้เลยว่าการจัดทำแฟนเพจ Facebook แฟนเพจ a c e b o o k นั่นคือคำตอบและทางเลือกที่ดีที่สุดในขณะนี้ปัญหาการใช้งานแฟนเพจ a c e b o o k แฟนเพจเฟซบุ๊กของหมู่บ้านจัดสรรเพื่อนเต็มหมู่บ้านจัดสรรที่ใช้เฟซบุ o กโปรไฟล์ส่วนตัวในการประชาสัมพันธ์ธุรกิจพบปัญหาเพิ่มเพื่อนไม่ได้เพื่อนเต็มสร้างเพจไม่ได้หมู่บ้านจัดสรรสร้างแฟนเพจไม่ได้ระบุข้อมูลไม่ครบถ้วนไม่สมบูรณ์ทำให้ประสิทธิภาพการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าไม่ดีเท่าที่ควรต้องการเพิ่มแอดมิน หมู่บ้านจัดสรรไม่สามารถเพิ่มแอดมินเพื่อจัดการงานต่างๆไม่สามารถดูแลตอบข้อความลูกค้าได้อย่างทันท่วงทีต้องการระบบตอบข้อความแทนหมู่บ้านจัดสรรไม่สามารถตั้งค่าแฟนเพจในการตอบข้อความอินบ็อกซ์ได้ทันเวลาที่ลูกค้าต้องการหาเพจไม่เจอหมู่บ้านจัดสรรตั้งค่าแฟนเพจไม่สมบูรณ์อาจทำให้การค้นหาเพจเป็นไปได้ยากลูกค้าหาเพจไม่เจอปักหมุดเพจไม่ได้ หมู่บ้านจัดสรรไม่สามารถปักหมุดธุรกิจในแฟนเพจได้อย่างถูกต้องอาจทำให้สูญเสียลูกค้าเป้าหมายได้แทนที่ไม่ขึ้นหมู่บ้านจัดสรรไม่สามารถระบุข้อมูลที่ตั้งธุรกิจได้ทำให้ลูกค้าของคุณพบปัญหาในระหว่างการเดินทางมายังธุรกิจได้ลงข้อมูลสินค้าไม่ได้หมู่บ้านจัดสรรไม่สามารถลงข้อมูลสินค้าได้อย่างสมบูรณ์ตั้งค่าหมวดหมู่สินค้าไม่ได้สินค้าไม่เป็นระเบียบ ต้องการระบบตะกร้าสินค้าหมู่บ้านจัดสรรต้องการระบบสต็อกสินค้าเพื่อวิเคราะห์ยอดขายและวางแผนจัดการสินค้าคงคลังได้ล่วงหน้าเพิ่มระบบร้านค้าในเพจไม่ได้หมู่บ้านจัดสรรไม่สามารถตั้งค่าระบบร้านค้าแฟนเพจอย่างถูกต้องได้ทําให้ลูกค้าไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ตามต้องการอยากมีระบบตัดบัตรเครดิต หมู่บ้านจัดสรรต้องการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าได้สั่งซื้อสินค้าและชำระเงินด้วยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตได้ในทันทีอยากมีระบบชำระเงินออนไลน์หมู่บ้านจัดสรรต้องการระบบรับชำระเงินออนไลน์ที่ใช้งานง่ายสะดวกและปลอดภัยให้ลูกค้ามั่นใจที่จะซื้อสินค้ากับคุณต้องการเครื่องมือวางแผนธุรกิจ หมู่บ้านจัดสรรต้องการวัดผลธุรกิจวางแผนและประเมินธุรกิจได้อย่างสม่ำเสมอทันต่อการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นต้องการระบบสถิติของธุรกิจหมู่บ้านจัดสรรต้องการทราบสถิติเชิงลึกเพื่อวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าทราบถึงความชอบความสนใจและความต้องการมากขึ้นแฟนเพจ Facebook แฟนเพจเ Facebook จะช่วยหมู่บ้านจัดสรรได้อย่างไรเป็นทำเลทองของคนทำธุรกิจออนไลน์ เนื่องจาก Facebook Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปัจจุบันที่หมู่บ้านจัดสรรควรให้ความสำคัญเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายกว่าช่องทางอื่นๆสะดวกรวดเร็วเพราะผู้คนในทุกวันนี้ต่างก็ใช้งาน Facebook Facebook จึงทำให้หมู่บ้านจัดสรรเข้าถึงลูกค้าได้ตลอดเวลาโอกาสเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายสูง หมู่บ้านจัดสรรมีโอกาสนำเสนอธุรกิจผ่านสายตาของลูกค้าได้ในจำนวนมากต่อวันเป็นไปได้สูงที่หนึ่งในนั้นจะเป็นเป้าหมายคุณเป็นเครื่องมือในการประชาสัมพันธ์ที่ดีทุกสิ่งที่หมู่บ้านจัดสรรโพสต์ลงไปบน Facebook Facebook จะเกิดการกดไลค์กดแชร์บอกต่อต่อกันออกไปในสังคมช่วยในเรื่องอันดับ SEO และ SMO เว็บไซต์และแฟนเพจของหมู่บ้านจัดสรรจะมีประสิทธ,ธิภาพเพิ่มขึ้นการค้นหาธุรกิจคุณผ่าน Google จะได้ผลดีขึ้นกระจายลูกค้าไปยังช่องทางต่างๆได้ลูกค้าที่พบเห็นแฟนเพจของหมู่บ้านจัดสรรก็จะสามารถเข้าเยี่ยมชมเว็บไซต์อินสตาแกรมทว t ตเต YouTube ของหมู่บ้านจัดสรรได้อีกด้วยมีระบบจัดการเบ็ดเสร็จในที่เดียว ช่วยให้หมู่บ้านจัดสรรจัดการเรื่องต่างๆได้ง่ายกว่าเดิมเพราะเป็นทั้งหน้าร้านแชทคุยกับลูกค้าลูกค้าซื้อสินค้าและชำระเงินได้พร้อมกันปรับปรุงและวางแผนธุรกิจให้โตได้อย่างต่อเนื่องช่วยให้หมู่บ้านจัดสรรเข้าถึงสถิติข้อมูลของธุรกิจเข้าถึงความต้องการของลูกค้าและยังวางแผนการตลาดโฆษณาได้เพิ่มขึ้นทำไมต้องทำแฟนเพจ a c e b o o k กับเราดูแลให้ตั้งแต่เริ่มต้น คุ้มค่าไม่มีค่าใช้จ่ายแอบแฝงบริการครบวงจรในที่เดียวมั่นใจในบริการรูปแบบบริษัท